ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2566 เนาะครับเนาะพ่อแต้มจะพามาติดตาม คือเก่าครับลาวพัฒนาวันที่ 9 นะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 กับเซียนคนริมทางนะครับ FC เซียนริมทางงวดที่ผ่านมา 16 เข้าตรงๆนะครับเนาะ พ่อแต้มขอโทษเด้อครับเด้อพ่อแต้มติดธุระบ่ได้มาสรุปหลังหวยออกเนาะครับเนาะ ก็มีหลายอาจารย์หลายท่านเข้าอยู่เนาะครับ FC เนาะถ้าได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็สิ พอเข้าใจอยู่ดอก ครับ
ขนมมาจ้า
ครับมาตามกันต่อเนาะครับเนาะ
บ้า แม่ขนมเคฟป้าฝ่ายข้าไปซื้อน้ำมัน
วันจันทร์ที่ 9 นะครับเนาะ
อืมมาไปนี่แหละที่นี่แหละจัง
วันจันทร์
อืม ไปเรียนเรื่องได้หมอ
วันจันทร์ที่ 9 มกราคม 66
เอาเกลือวนใส่ว่า
สัตว์ประกาศ FC
บอกแม่
ลาวพัฒนา
ยายหมอนอีหลี
เซียนคนริมทางนะครับเนาะ บน บน วิ่งลูด
โอ้ยแก้ม
บนวิ่งลูด 7 กับ 8 จับคู่ 74 75 76 84 85 86 94 5 96 จับคู่บนนะครับ FC เนาะ ส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นให้ที่ 74 75 84 85 86ครับคือตัวเน้นเพิ่น แต่งวดที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นนะครับ FC 16เข้าตรงๆเลย ถือว่าสุดยอดนะครับเนาะเซียนคนริมทาง เก่ง ครับวันนี้ส่วนล่าง ล่างวิ่งลูด 0กับ1จับคู่ล่าง 03 04 05 13 14 15 23 24 25นี่คือล่างนะครับ FC ส่วนตัวเน้นที่ 04 05 13 14 15ครับส่วนตัวบ่เน้นคือเก่าแล้ว FC เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะครับเนาะ ที่สำคัญเฮาอย่าลืมกลับตัวนำนะครับ ครับ FC ลาวพัฒนาวันที่9นี่นะครับเนาะเดือน1 66บนวิ่งรูด7กับ8จับคู่74 75 76 84 85 86 94 95 96เน้น74 75 84 85 86นะครับ เน้น74 75 84 85 86นะครับเนาะ ครับส่วนตัวบนเน้นเข้ามาเข้ากับเอา แล้วก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเนาะ FC เนาะมาในส่วนล่างครับ FC ครับล่างวิ่งรูด0กับ1จับคู่03 04 05 13 14 15 23 24 25เน้น04 05 13 14 15นี่ครับเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่พ่อแต้มลงให้ FC ไป ครับ ตามนี้เนาะครับ FC เนาะพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำคือเก่ามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะ FC เนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งเด้อครับเด้อ FC มักกะจัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง แต้มก็ขอกราบขอบพระคุณเซียนคนริมทางหลายๆเด้อครับเด้อที่ส่งมาให้พ่อแต้ม แต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคน ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันอีกเนาะครับเนาะวันที่9มกราคม65นี่ ครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อ FC ครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม